กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:30 น.ถึง 8 น.วันนี้วันพุธที่ 16 มิถุนายน 2564 นะ ก็เป็น ค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์นะโดยมูลนิธิ แพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน ท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้นะ อุณหภูมิภูผาฟ้าน้ำเช้านี้ 22 องศาเซลเซียสนะที่นี่ก็สบายๆนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารบนโต๊ะบรรยายก็มี ออมแซบยาปลาบมะเขือพวง หน้าศาลาดอยฟ้า อัญชันมะเขือยาวหน้าห้องน้ำหญิงชาย นะ พืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษ มีมากเท่าไรเท่าไร สมบูรณ์เท่าไรเท่าไร ชีวิตก็พาสุขเท่านั้นเท่านั้นนะ เราก็ทำให้เจริญรุ่งเรืองให้มากเท่าที่เราจะทำได้นะแต่ละวันแต่ละวัน เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ก็ไปช่วยพี่น้องเหมือนกันตอนเย็นนะ โอ้ทำวิชาการไปก็เมื่อยหัวเหมือนกัน <laughs> มาชิ่งก็แล้วเดินก็แล้วนะมันเมื่อย เดินไปจับจอบด้วยกันแล้วเดินไป พี่น้องทำกันตรง ที่พักชายกันเลยไปจับจอบทำแปลงผักซะหน่อย รู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะ รู้สึกดีนะและลมไหลเวียนดี <laughs> มันต้องได้ทั้งเจโตทั้งปัญญานะคนเราต้องทำทั้งสอง ใช้แต่ปัญญาอย่างเดียวเนี่ยก็โห ไม่ไหวใช้แต่เจโตอย่างเดียวก็ไม่ไหว มีทั้งสองอัน ต้องมีทั้งนะใช้ปัญญาใช้เจโต ควบคู่กันไปชีวิตใช้หัวก็ใช้ใช้แรงก็ใช้ให้มันสมดุลสมดุลลำดี นะสมดุลแล้วมันดีมันจะพอดี สดชื่นสดชื่นหน่อยมีชีวิตชีวา นะ ทีนี้เรา มาเรียนพระไตรปิฎกกัน ตอนนี้เรากำลังว่าด้วยความสำคัญของ อริยสัจสี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะมันไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว นะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกกว่าทุกอย่าง เป็นประโยชน์ที่สุดเลยทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่น ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์กว่าอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้อริยสัจสี่นี่แหละทุกสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสก็รวมลงที่อริยสัจสี่นี่แหละ คือการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ นะไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่าความพ้นทุกข์ในโลกใบนี้ นะ โลกใบนี้มีแต่ทุกข์กับความพ้นทุกข์เท่านั้น แท้ที่จริงเลยมีแค่สองทุกข์กับความพ้นทุกข์เท่านั้นอื่นจริงนี่ไม่มี นะ จริงๆในความเป็นชีวิตมีเพียงทุกข์และความพ้นทุกข์เท่านั้น มีเท่านี้จริงๆในโลกใบนี้ นะเพราะฉะนั้น แล้วอะไรมันดีที่สุดล่ะระหว่างทุกข์กับความพ้นทุกข์ พ้นทุกข์มันก็ดีกว่าทุกข์ใช่ไหม พ้นทุกข์ยั่งยืนกับพ้นทุกข์ชั่วคราวอะไรดีกว่า พ้นทุกข์ยั่งยืนก็ดีกว่าพ้นทุกข์ชั่วคราว ทุกข์มันยิ่งไม่ดีเลยใช่ไหมทรมานมากพ้นทุกข์ชั่วคราวแล้วก็ทุกข์อีกทุกข์อีกทุกข์อีกแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมดีไหม ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย พ้นทุกข์ยั่งยืนเลยไม่ต้องทุกข์อีกเลยดีไหม ดีดีกว่าเยอะเลย นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะโดยเฉพาะพ้นทุกข์ใจนี่แหละมันเป็นพ้นทุกข์ยั่งยืนได้ มันมีทั้งยั่งยืนชั่วคราวเหมือนกันใจนะ ถ้า พ้นทุกข์แบบกิเลสมันก็ ชั่วคราว พ้นทุกข์แบบพุทธะก็ยั่งยืน นะมันก็ไม่เรียกพ้นทุกข์หรอกกิเลสแต่จะใช้ภาษาเรียกก็ได้ใช้คำเดียวกันก็ได้ จะเอาชั่วคราวกับยั่งยืนมาว่ากัน นะพ้นทุกข์แบบพุทธะก็ไม่ต้องทุกข์เลยผ่องใสไร้กังวลตลอดกาลเลย นะดีที่สุดเลยพ้นทุกข์แบบกิเลสก็ เป็นการชั่วคราวระงับทุกข์ชั่วคราวเฉยๆ อยากเป็นทุกข์แล้วได้สมอยากระงับทุกข์ชั่วคราวสบายชั่วคราวดีใจยินดีชั่วคราวสุขชั่วคราวสุขสบายชั่วคราวอะไรมัน ชั่วคราว แล้วมันก็หมดฤทธิ์ มันเป็นยาที่มีฤทธิ์แค่นั้น ยาปลอมยา มันมีฤทธิ์แค่นั้นนะมันระงับทุกข์ได้แค่นั้นเสร็จแล้วมันก็หมดฤทธิ์ยา แล้วก็ทุกข์ใหม่อีกอยากใหม่ทุกข์ใหม่อีก มันไม่สามารถระงับ ความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืน กิเลสนี่ไม่สามารถระงับความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืน นอกจากระงับไม่ได้แล้วมันเพิ่มอยากเพิ่มทุกข์ไปเรื่อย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  มันเป็นอย่างนั้นนะกิเลสเป็นอย่างนั้นนะ แต่พุทธานี่นะโหมียาดี นะสลายความอยากความทุกข์ได้ยั่งยืนเลยยาดีกว่ากันเยอะ นะ เดี๋ยววันนี้จะขยายรายละเอียดไอ้ตรงนี้ให้ฟังกันนะเอาเรามาดู นะมาทบทวนเจลสูตรก่อน วันนี้ลองดูว่ามันจะไปได้กี่สูตรนะโอ้โหมีสูตรไปกระตักเลยยังไงจะต้องบรรยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะเรื่องอริยสัจสี่นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายเหลี่ยมหลายมุมโอ้โหน่าศึกษามากเลย นะในโลกนี้มันไม่มีอะไรน่าศึกษาเท่ากับอริยสัจสี่หรอก อริยสัจสี่นี่แหละน่าศึกษาที่สุดในโลกเลย นะเราสามารถที่จะแตกความรู้ออกไปเป็นหลากหลายเหลี่ยมมุมในอริยสัจสี่นี่แหละนะ ท่านก็ขยายไปเป็น โพชฌงค์7มรรคมีองค์8สติปัฏฐาน4อะไรต่างๆนะ จรณะ15อย่างนี้นะวิชชา8ทั้งหมดนี่รวมลงที่อริยสัจสี่หมดละทุกอย่าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นี่รวมเป็นสัจจะอยู่ในนี้ทั้งนั้นน่ะ แตกไปได้ 84,000 พระธรรมขันธ์จะกี่เหลี่ยมกี่มุมย่อลงมาได้ถึงมาที่อริยสัจสี่ ย่อขยายได้หมด